สวัสดีครับวันนี้เรามาเซ็นเอกสารวันสุดท้ายนะครับสิ้นสุดการเป็นพนักงานนะครับวันนี้น้องแอนกำลังลงทะเบียนลงทะเบียน
ดีค่ะ
ครับคนละสามร้อยใช่ไหมลงทะเบียนคนว่างงานกันวุ่นวายแล้วงานนี้โอ้โหตุ๊กกี้ลงลงหรือยังตุ๊กกี้ลงได้ยัง
เก้า
ลงทะเบียนกันวุ่นวายแล้ว
เก้า
เก้าอุ้ยนะมึง
ไม่เก้าเก้า
ไม่ได้แล้ว
เก้าหนึ่งเจ็ด
เก้าหนึ่งเจ็ด
วุ่นวายแล้วงานนี้
หกสองศูนย์
หกสองศูนย์เก้าหนึ่งเจ็ด
นี่คือคุณนายของเรานะครับเมื่อคืนก็เรียบร้อยเงินเข้าไปเรียบร้อยครับ
รหัสผ่านใหม่
ตีสองกว่าเงินเข้าไปเรียบร้อยแล้วครับ
ตั้งเอาเป็นเบอร์เบอร์พี่แล้วก็ชื่อพี่ก็ได้
ไปเต็มเต็มนะครับงานนี้โอ้โห
เออเอาเบอร์เอาอะไรก็ได้ที่พี่จำได้อ่ะ
งานนี้มันก็ต้องมีของฟรีในกันแน่นอนนะครับงานนี้
พี่เขียน
เรียบร้อยครับนี่อันนี้ครับไอ้นี่มัน พี อาร์ โรงเบียร์พระรามสามนี่หว่าเนี่ย
เดี๋ยว
วุ่นวายเขาเมาวุ่นวายนะครับตอนนี้
น้องเตี้ยได้ไหมหนูได้แล้วกด
นี่ก็แผนกแผนกประสานงานด้าน
ไม่หนูไปยืนใกล้คนแล้วหนูเดินออกมาได้เลย
ถ่ายเอกสาร ใบว่างงาน
แล้วกด
ใบสิ้นสุดการทำงานนะครับผม
เดินออกมาจากตรงนั้นอ่ะเหมือนว่ามันดึงกันหรือเปล่าในแอปหนูว่า
เออวุ่นวายแล้วพาไปเดี๋ยวพาไปดูสาวๆในออฟฟิศหน่อย
ดีนะคำแรกอะคำหลังอะนะ
บรรยากาศบรรยากาศวันสุดท้ายออฟฟิศสาวสวยฝั่งนู้นก็ฝ่ายบุคคลนะครับ
แล้วคนนี้ล่ะแก่ชรา
เจอกันที่สนามเรมรี่
ถามคุณ
เด็กขับรถนี่หว่าเนี่ย
เออ
อันนี้มันเด็กขับรถนี่หว่าเนี่ย
รถมาแต่มาเฝ้าออฟฟิศ
โอ้ยคนนี้แหละครับขโมยเบียร์เก็บไว้นะครับผม
เก่งมากเลยค่ะขโมยทุกอย่างเลยค่ะ
ยอดเลยครับผมเอ้า
ไปละขโมยใจใครไปด้วยหรือเปล่า
อันนี้มันหน่วยก้านดีนี่หว่าเนี่ยหน่วยก้านดีนี่หว่าเนี่ยอันนี้คือบอสครับผมอันนี้คือบอสนะครับอันนี้เขาคือบอสครับผมบอสนะครับฝากเนื้อฝากตัวครับผมบอสนะครับผมพูดไวแล้วครับครับผมอันนี้คือมิกมอนิเตอร์ในตำนานครับไอ้หนุ่มหมัดเมา <laughs> คนนี้ครับคนที่ดื่มเหล้าเลสซิลี่เก่งที่สุดในร้านครับผมโอ้โหเจอกันวันสุดท้ายนะครับทีมงานครัวทีมงานครัวอาหารอร่อยอร่อยครับทีมงานนี่คือผู้อยู่เบื้องหลังอาหารที่อร่อยที่สุดของร้านโรงเหล้าตะวันแดงนะครับโอ้โหมาแล้วครับโอ้เห็นอย่างกินเนาะพี่น้องเห็นอย่างกินน้ำตำหุ่งป่ะครับโอ้ยบรรยากาศดีมากเลยครับวันนี้นั่งกินกันหน้าร้านครับพี่น้องครับโอ้ยโต๊ะเขาเอาไปไปว่าหรอบ่โต๊ะโต๊ะเอาไปเบิดแล้วโอ้ยผมมีหัวโต๊ะนั่งบ่ตายเอาอันนี้ตั้งไม่เสร็จป่ะครับอันนี้มันก็ตั้งไม่เสร็จนี่ไม่ธรรมดานะเนี่ยไม่ธรรมดานะเนี่ย
ผู้หญิงคนนี้
ผู้หญิงคนนี้ไม่ธรรมดา
สวยและน่ารัก
ครับเอ้า จิบหายแล้วตายหาแล้ว
เอาไก่เอาไก่เอาหมูไปจนานกินหน่อยเนาะ
อืมนี่นั่งรอลาบหมูอยู่เลยเนี่ยชิบหาย้ไหวบอยแล้ว
โอ ยเมาแล้ว นั่งรอลาบหมูบอกว่า
ขอบคุณนะครับขอบคุณพี่อู๋ขอบคุณ พี่พี่เนนนะครับวันนี้ก็ขอบคุณมา
ยิ้มได้ยังยิ้มได้
ครับผมยังยิ้มได้เพราะว่าได้เบียร์คนละลังสองลังก็ยิ้มได้ตลอด
ต่อลมหายใจ
ต่อลมหายใจครับวุ่นวายอยู่ กำลังวุ่นวายเลยครับพี่น้องครับ บรรยากาศอำล่ามือสุดท้ายก่อนแยกย้ายไปทำมาหากินเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยคิดฮอดบ้านเฮาเด้มื้อนี้เอ้าคือในนางสาดโต๊ะเข้าไปเบิดแล้วบ่
โอ้ยบ่ได้ออกจากศาสตร์ครับผมเมียบอกออกได้ศาสตร์ก็ได้ครับ
โต๊ะเข้าไปเบิดแล้วครับผมมาขอบสวัสดีพี่ตีครับโอ้ ครับของแท้ ต้มไก่บ่ลิ้นข้าว ต้มไก่ครับพี่น้องครับมันกำลังกำลังต้มไก่ครับบรรยากาศแบบบ้านๆเนาะโต๊ะกับผมมีนางดอก อันนี้โต๊ะก็เอามาจากไหนกับโต๊ะเหลือๆดอกนี้นะพี่น้องเนาะบรรยากาศครับกำลังต้มไก่ข้างหม้อครับ อ่ากำลังต้มไก่ครับพี่น้องครับ บรรยากาศครับอืม ว้ยเอาบางเรื่องตีนไก่เสียใหม่เด้อตีนไก่นี่ ตีนไก่เสียใหม่แล้ว เอาบางเด้อต้มไก่ครับพี่น้องครับ โอ้เกียนก็ได้ แต่ในสมัยฟ้าแดงคุณนะ
สุดท้ายนี่ก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อคนใดติดตามขอมีความสุขหลายๆ ทุกวันนี้ก็ จบแล้วตะวันแดงบ่ได้มาพ้อกันอีกแล้วจั่งใดก็ ขอบคุณลูกค้าที่น่ารักทุกคน ขอบคุณเพื่อนร่วมงานแล้วก็สุดท้ายอีหลีขอฝากช่องให้เด้อค่ะ ยาบันเทิงแล้วก็น้อยสวยถาพินนาเคน้อย Channel
โอเคหลายช่องเลย
เอาหลายอะเนาะคนดังไหม แค่นั้นล่ะค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ
ครับขอบคุณหลายๆเด้อพอกันไหมครับพี่น้องครับขอบคุณครับ
แม่นบ่